ถามดาเข้ามาเยอะมากว่าจะสร้างรายได้จาก TikTok อย่างไรฟังให้จบนะคะ รู้ไหมว่า TikTok เนี่ยสามารถสร้างรายได้ถึง สิบหก ช่องทางเลยนะ แต่วันนี้ MC วรรณดาจะพูด หนึ่ง ช่องทางเด็ด TikTok Shop ค่ะ ก่อนไปฟังฝากกดติดตามกด repost กดบันทึกรายการโปรดกดแชร์เป็นกำลังใจให้ดาด้วยนะคะ คุณรู้ไหมว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามสามารถสร้างรายได้จาก TikTok Shop และเดินทางไปสู่ความสำเร็จด้วยกันง่ายๆ ตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง สมัคร TikTok Shop ค่ะ ง่ายมากนะคะ เพียงแค่ลงทะเบียนใช้เวลาไม่เกิน หนึ่ง วันก็อนุมัติแล้วนะคะ สามารถสร้างรายได้แบบ Affiliate นะคะ ในสินค้าทุกอย่างเลยโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ รับค่าคอมมิชชั่นแบบ Affiliate ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วแต่สินค้าได้เลยค่ะ สอง เมื่อ TikTok Shop อนุมัติแล้วนะคะ คุณจะสามารถเพิ่มสินค้าของตัวแทนได้ และกติกาของการเป็น TikTok Shop Creator นะคะ ต้องมีผู้ติดตาม ห้าพัน ขึ้นไปนะคะ สามารถกดเข้าร่วมกลุ่มด้านล่างได้เลยค่ะ สาม search หาสินค้าที่คุณอยากรีวิวนะคะ ทาง TikTok Shop จะมีตัวอย่างสินค้าฟรี ส่งตรงถึงบ้านคุณ เพียงแค่คุณทำคลิปให้น่าสนใจ TikTok ก็พร้อมที่จะดันช่องของคุณค่ะ อย่าลืม add สินค้าเข้าร้านค้าของคุณ นี่คือวิธีการสร้างรายได้ง่ายๆจาก TikTok Shop ค่ะ มาเป็นครอบครัว TikTok Shop Creator ด้วยกันกับดานะคะ อยากทราบวิธีการสร้างรายได้อื่นจิ้มโปรไฟล์เลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย